สีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ว่านะโมสามครั้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะมหังวทามิตังวเทธาอามะพันเต
อามะภันเต
ว่าตามที่นี่พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตังอามะพันเต บัดนี้ความเป็นสามเณรของเธอสำเร็จแล้วด้วยการรับพระไตรสรณคม ต่อไปจงตั้งใจสมาทานศีล10 ประการเพื่อนำไปปฏิบัติต่อไปโปรดว่าตาม ปาณาติปาตาเวรมณี ว่า
ปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัชฌปมา
มัชฌปมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิกาลโภชนา
วิกาลโภชนา
เวรมณี
เวรมณี
นัจจา
นัจจ
คีตา
คีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิสูกา
วิสุกา
ทัสนา
ทัสนา
เวรมณี
เวรมณี
มาลาคันธะ
มาลาคันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนฐานา
วิภูสนฐานา
เวรมณี
เวรมณี
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตรูปะ
ชาตรูปะ
อราชตา
อราชตา
ปฏิคหานา
ปฏิคหานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสสิกขา
ทัสสสิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ลง เรียบร้อย